สัจจะคือความจริงใจ ที่ใครทุกคนต้องมี ธรรมะ การข่มใจ นั้นสิ ก็ควรจะมี อีกเช่นกัน
เจริญพร ถ้าถามว่าทำไมจึงพูดว่าการเกิดมันเป็นมนุษย์เป็นของยาก ก็ต้องตอบว่าเพราะการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องยากจริงๆลองนึกดูง่ายๆก็ได้ว่าตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย เราเป็นหนึ่งในสเปิร์มไม่รู้กี่ล้านตัวที่แข่งกันเพื่อจะได้ไปฝังตัวที่ผนังมดลูกแล้วในที่สุดก็ได้ถือปฏิสนธิมาเป็นมนุษย์ ฉะนั้นถึงบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นของยากพระเจ้าตรัสไว้ว่ากิจโฉมนุสสปฏิลาโภการได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องยากแล้วพระเจ้าก็ตรัสต่อไปด้วยบอกว่ากิจฉังมัจจานชีวิตังการดำรงชีวิตอยู่ของคนที่เกิดมาแล้วจะต้องตายก็คือเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยการดำรงชีวิตอยู่ก็เป็นเรื่องยากอีกเช่นเดียวกันเรานึกภาพดูทั้งสองเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนจะเกิดมาหลายคนตายตั้งแต่ยังอยู่ในท้องก็มีไม่มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่มีโอกาสลืมตาดูโลกด้วยซ้ำทั้งบางทีโดยอุบัติเหตุทั้งบางทีโดยความจงใจของมนุษย์ใจร้ายหลายคนในโลกใบนี้บางคนโชคดีได้เกิดมาแล้วแต่ว่าก็มาเจอเหตุการณ์ต่างๆที่สุดท้ายก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เสียชีวิตไปตั้งแต่อายุไม่กี่ชั่วโมงก็มีเข้าตู้อบแล้วไม่รอดก็มีหรือเกิดมาแล้วอยู่ได้โดยความอนุเคราะห์เลี้ยงดูของพ่อแม่อายุหลายปีแล้วแต่ก็มาเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือมาเจออุบัติเหตุบางอย่างต้องตายไปในเวลาไม่นานก็มีเหมือนกัน แต่ว่าไม่ว่าจะอยู่รอดมาได้นานขนาดไหนสุดท้ายแล้วทุกชีวิตก็ต้องจบลงอยู่ดีพระเจ้าจึงตรัสว่ากิจฉังมัจจานชีวิตังการมีชีวิตอยู่ของสัตว์ที่จะต้องตายนั้นก็เป็นเรื่องยาก พระเจ้าตรัสต่อไปอีกด้วยว่า กิจฉังสัทธรรมสวนังการฟังพระสัทธรรมเนี่ยเป็นเรื่องยากการได้ฟังธรรมะการได้ฟังเรื่องดีๆอย่างที่โยมกำลังฟังอยู่เนี่ยเป็นเรื่องยากฉะนั้นอย่างน้อยวันนี้ถ้าโยมกำลังได้ฟังอาตมากำลังพูดอยู่ก็ขอโยมดีใจว่าโยมกำลังได้ทำสิ่งที่ทำได้ยากอย่างที่พระเจ้าตรัสว่าการฟังพระสัทธรรมเป็นเรื่องยากทำไมการฟังธรรมพระสัทธรรมถึงเป็นเรื่องยากก็เพราะพระเจ้าตรัสไว้ต่อมาด้วยว่ากิจโฉพุทธานุปาโทการเกิดขึ้นหรือการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องยากกว่าจะมีพระเจ้าแต่ละพระองค์มาอุบัติขึ้นต้องบำเพ็ญบารมีมานานแสนนานกว่าจะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าและได้แสดงธรรมให้สัตว์โลกได้พ้นทุกข์ตามโอกาสที่เราจะได้เกิดมา ยากแล้วโอกาสที่เราจะได้ฟังธรรมโอกาสที่พระเจ้าจะเกิดมาได้แสดงธรรมเป็นเรื่องยากทั้งนั้นฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดโยมเกิดมาแล้วได้ฟังรายการนี้อยู่ก็ขอให้รู้ว่า วันนี้โยมได้ทำสิ่งที่ยาก4ประการได้แล้ว4เรื่องที่ว่าก็คือได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ได้ดำรงชีวิตอยู่ ได้ฟังธรรมและได้รับรู้หรือเป็นพยานการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าก็โดยที่โยมกำลังฟังธรรม สิ่งที่พระเจ้าตรัสสอนไว้นั่นเองดังนั้นเมื่อรู้ว่าทำสิ่งที่ได้ยากอย่างนี้แล้วสิ่งที่สำคัญซึ่งจะตามมาก็คืออย่าปล่อยความเป็นเรื่องยากเหล่านี้ให้หลุดหายไปมีชีวิตอยู่แล้วต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทได้พบพระพุทธศาสนาแล้วขอให้เรียนรู้จากสิ่งที่พระเจ้าสอนให้มากที่สุดทำความสุขให้เกิดขึ้นทั้งกับตัวเองทั้งกับผู้อื่นและทำความสุขทั้งระยะสั้นก็คือการดำรงชีวิตอยู่เลี้ยงดูครอบครัวด้วยดีไม่เบียดเบียนใครในขณะเดียวกันก็สะสมเหตุปัจจัยแห่งความสุขระยะยาวคือพยายามกำจัดกิเลสในใจของตัวเองพยายามสร้างเหตุปัจจัยแห่งการพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงซึ่งก็คือการถึงพระนิพพานการดับกิเลสโดยสิ้นเชิงนั่นเองถ้าโยมสามารถก้าวเข้าสู่หนทางแห่งการสร้างเหตุปัจจัยแห่งความสุขทั้งระยะสั้นทั้งระยะยาวทั้งแก่ตนเองและทั้งแก่ผู้อื่นถ้าทำได้อย่างนี้แล้วก็ถือว่าโยมไม่พลาดจากสิ่งของที่ได้ยากโยมมีโอกาสได้แล้วอย่าได้มาเฉยๆได้มาฟรีๆเหมือนไก่ได้พลอยวานอนได้แก้วขอให้ใช้ทุกโอกาสที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะว่าเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากเหลือเกินโบราณบอกว่าเหมือนทุก100 ปีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง ลอยขึ้นมาบนทะเลครั้งหนึ่งโอกาสที่จะเกิดเป็นมนุษย์นั้นคือการที่เต่าตาบอด100 ปีขึ้นมาเหนือน้ำครั้งหนึ่งเนี่ย ผุดขึ้นมาเจอกับห่วงอันหนึ่งที่ลอยอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทรโยมลองนึกภาพดูแล้วกันว่า อุบัติการณ์นี้เกิดได้ยากแค่ไหนโยมได้เกิดมาแล้ว ฉะนั้นขอให้ใช้โอกาสแห่งการเกิดมาให้ได้ดีที่สุดคือเมื่อเกิดมาเป็นอัตภาพมนุษย์แล้วได้ฟังธรรมแล้วได้เป็นประจักษ์พยานแห่งการเกิดขึ้นของพระเจ้าแล้วก็ขอให้ประพฤติปฏิบัติตนให้สมกับที่วันนี้ยังดำรงชีวิตอยู่พระเจ้าตรัสเตือนส่งท้ายก่อนพระนิพพานว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะขอให้ท่านทั้งหลายทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติเถิดเพราะชีวิตนั้นสั้นนักขึ้นอยู่กับลมหายใจเข้าออกเท่านั้นอย่าให้แต่ละวันแต่ละขณะของชีวิตผ่านพ้นไปโดยเปล่าจะมากจะน้อยต้องทำอะไรให้ดีได้ขึ้นมาบ้างขอเจริญพร